มาทีนี้เราจะมาดูขนมครกสุกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคละสุกแล้วได้ที่แล้วดูเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย สุกเห็นไหม อันนี้คือดูแบบเป็นแผ่นใหญ่นะสุกดูตรงนี้สุกอย่างเงี้ยสุกแล้วแต่ถ้ามันเป็นโบราณให้ดูตรงนี้ เห็นไหมเริ่มจากเกมแล้วโอเคแล้วเริ่มสุกแล้วเห็นไหมเห็นไหม เริ่มสุกแล้ว โอเคแล้วอย่างนี้ได้แล้วเห็นไหมแต่ถามว่าขนมครกเนี่ยเกิดสุกพร้อมกันทำยังไง ก็คือให้เราปิดเตาตรงนี้ไปเลย ปิดเตานี้ อันนี้ก็สุกเหมือนกันนะสุกแล้วปิดเหมือนกันปิดเลยนะขนมครกสุกปุ๊บปิดปั๊บ ปิดเลยนะ
เราแกะเสร็จแล้วก็
ค่ อยเปิดใหม่
เปิด
และวิธีเอาขึ้นเนี่ยคือถ้าเอาขึ้นจากนี่เลยเนี่ย พอยกไปข้างนอกปั๊บ มันจะกรอบ เมื่อกรอบปุ๊บเราตัดปั๊บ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 ไอ้ปีกพวกนี้มันแตกหมด เห็นไหมมันแตกแต่ถ้าว่าเราตัดในนี้เลย ตัดในเบ้าเนี่ยมันจะดีกว่ามันจะไม่แตก มันจะคงเป็นฝายใหญ่เหมือนเดิมดูนะ วิธีตัดก็คือใช้กรรไกรแบบนะจิ้มเข้าไป ตัดปั๊บปึ๊บปึ๊บอย่าลึกอย่าให้สุดดันให้สุดอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ปุ๊บถ้าหากว่าเราตัดแบบนี้จับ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 อย่างเงี้ยมันช้า จิ้มให้สุดเลยดันให้ลึกปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมแล้วลึก ตัดทีแถวนะ เอาแถวนอกก่อนหรือแถวในก่อนก็แล้วแต่เรา อย่างนี้มันจะเร็วถ้าว่าตัดกลับไปสลับมาเนี่ยมันจะ งงหรือสับสน อย่างนี้ว่ะ ดูนั่นดูพวกนะเห็นไหม ใหญ่ไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันจะใหญ่แต่ถ้าว่ายกจากข้างนอกปั๊บไอ้ปีกพวกเนี้ยมันจะแตกหมดตอนที่เราตัด
มันจะดูเล็ก
มันจะกรอบพอมันกรอบปุ๊บตัดปั๊บมันจะแตก เห็นไหม อย่างเงี้ยลูกค้ากินก็จะได้ขนมครกที่ดูฝายใหญ่ด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใหญ่ไหม เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บตัดปึ๊บนะอย่าให้สุดปึ๊บ ตัดให้สุดตัดปั๊บ เห็นไหมดูใหญ่ไหมขนมครกดูชิ้นเบ้อเร่อเลย
ครับ
เนี่ยคือตัดในเป้าเนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้แหละขนมครกลูกค้าซื้อไปกินปั๊บมันได้ฝาที่ใหญ่ๆ แต่ถ้ายกจากข้างล่างปั๊บไอ้ปีกพวกนี้มันแตกหมดเลย ลูกค้าซื้อไปปั๊บมันก็ได้กินแค่ขนมครกฝาเล็กๆไอ้ปีกขอบนี้ลูกค้าไม่ได้กินเลยอย่างเงี้ยไม่ได้กินเลย
ครับ
อย่างเงี้ยลูกค้าซื้อไปยังได้กินอยู่เห็นไหม ทำไมบางคนว่าเอ้ยตัดในเบ้าทำไมไม่ตัดข้างนอกเบ้าตัดข้างนอกเบ้าตัดได้แต่มีข้อเสีย นี่เห็นไหม เนี่ยตอนนี้มันไม่กรอบเดี๋ยวพอขึ้นจากเตาปั๊บเดี๋ยวมันจะกรอบ เห็นไหม เห็นไหมเรียบร้อยพอ โอเคนะคนนะ